สวัสดีเด็กๆป.3 ทุกคนนะฮะวันนี้ เราจะ มาทำแบบฝึกหัดนะครับหน้าที่ 144 นะครับวิชาวิทยาการคำนวณชั้นป.3 นะครับ กิจกรรมที่ 6 นะครับการใช้ ซอฟต์แวร์ตารางทำงานนะครับโจทย์บอกว่าให้นักเรียนเนี่ยบอกประโยชน์ของซอฟต์แวร์ตารางทำงานนะครับโดยบันทึกคำตอบเป็นแผนภาพความคิดพร้อมตกแต่งให้สวยงามนะครับ เด็กๆก็สามารถจินตนาการนะครับออกแบบให้สวยงามได้เลยนะครับอันนี้จะเขียนเป็นโครงร่างคร่าวๆให้ได้นะครับ เริ่มกันเลยนะครับ การเขียนแผนภาพความคิดหรือ mind map นะครับเราจะต้องเขียนหัวข้อก่อนนะครับ หัวข้อที่เราจะต้องการ ทำแผนภาพความคิดนะครับ เริ่มต้นที่ วาดก่อนก็ได้ครับ ยกตัวอย่างวาดเป็นครึ่งวงกลมวงรีอย่างนี้นะครับวงรีนะ มันโค้งมันเอียงนิดนึงนะครับ วงรี นะครับ วงรีนะครับ หัวข้อนะครับหัวข้อโจทย์บอกว่าให้เราเนี่ย บอกประโยชน์ของซอฟต์แวร์ตารางทำงานนะครับเราก็เขียนลงไปเลยนะครับ อันดับแรกเขียนลงไปก่อน หัวข้อที่เราต้องการนะครับ ประโยชน์นะ ประโยชน์นะครับ ประโยชน์ตัวใหญ่ไปตัวเล็กนิดนึงนะครับ ประโยชน์นะครับประโยชน์ นะ ประโยชน์นะครับ ประโยชน์ ของซอฟต์แวร์ นะครับซอฟต์แวร์ ตารางทำงานนะครับซอฟต์แวร์ตารางทำงานนะครับ หรือเรียกเป็นภาษาอังกฤษอีกอย่างหนึ่งก็คือ Microsoft Excel นะครับ ประโยชน์ของซอฟต์แวร์ตารางทำงานนะครับ พอได้หัวข้อแล้วนะครับได้หัวข้อที่เราต้องการแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะลากนะครับ แผนเป็น ส่วนย่อยนะครับ ประโยชน์ของซอฟต์แวร์ตารางทำงานมีอะไรบ้างนะครับเราจะยกตัวอย่างมาสัก 4-5 ตัวอย่าง 6 ตัวอย่างนะครับ ประโยชน์ของมันนะครับ ขอวาดเป็นรูปสี่เหลี่ยมก็ได้นะครับรูปสี่เหลี่ยม ครับรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ประโยชน์อันหนึ่งอันแรกเลยนะครับ ซอฟต์แวร์ตารางทำงานหรือ Microsoft Excel นะครับสามารถใช้ในการ คิดคำนวณได้นะครับสามารถใช้บวกลบคูณหารเลขได้นะครับนี่คือประโยชน์ของมันนะครับประโยชน์ข้อที่ 1 เราก็เขียนไปได้เลยนะครับ ประโยชน์ข้อที่1นะครับ สามารถ นะครับ สามารถใช้คิดคำนวณได้นะครับสามารถ นะครับ ใช้ นะครับใช้ ในการคำนวณได้นะในการคำนวณนะครับ ในการคำนวณนะครับหรือคิดเลขได้นั่นเองนะครับในการคำนวณนะครับ นี่คือประโยชน์ข้อที่1นะครับ ต่อไปนะครับเพิ่มขึ้นมาอีก ข้อนะครับวงสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมก็ได้นะครับ สี่เหลี่ยมนะครับ เบี้ยวนิดหนึ่งนะครับ วาดใหม่ให้ตรงๆนะครับ ต่อไปทำอะไรได้อีกนะครับ โปรแกรมซอฟต์แวร์ตารางทำงานนะครับสามารถ ทำตารางได้นะครับตามชื่อของมันเลยนะครับสามารถสร้างตารางได้นะครับเราก็ตอบไปได้เหมือนกันนะครับ ใช้ในการสร้างตาราง ตอบได้นะครับ ใช้ ในการ นะครับ สร้างตารางนะครับสร้างตาราง นะครับได้แล้วนะครับ เขียนเป็นลูกศรออกไปก็ได้นะครับเขียนเป็นลูกศรออกไปปึ๊บนะครับ บอกประโยชน์ของมันนะครับนี้นะครับ บอกประโยชน์นะครับ ประโยชน์ได้2ข้อแล้วนะครับได้2ข้อแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ความสามารถของโปรแกรม นะครับหรือซอฟต์แวร์ตารางทำงานหรือ Microsoft Excel เนี่ย สามารถ สร้างกราฟได้นะครับทำกราฟได้นะกราฟแสดงข้อมูลได้นะครับเราก็ตอบได้เลยนะครับ ตอบได้เลยนะ สามารถนะครับ ขอทำแผนภาพอีกทีนึงนะครับ สามารถนะครับ สามารถสร้างกราฟแสดงข้อมูลได้นะครับเราก็ตอบได้เลย สามารถนะครับ สามารถ เปลี่ยนปากกานิดนึง สามารถนะครับ สามารถ นะครับ สร้าง นะ สร้างนะครับ กราฟแสดงข้อมูลได้นะครับตอบไปได้เลยนะครับกราฟ นะ แสดงข้อมูล นะครับกราฟแสดง ข้อมูล นะครับโปรแกรม Excel หรือซอฟต์แวร์ตารางทำงานสามารถสร้างกราฟแสดงข้อมูลได้เหมือนกันนะครับเด็กๆสามารถเอามาทำกราฟได้ นะครับ ต่อไปนะครับต่อไป ต่อไปนะครับเดี๋ยวขอวาดเป็นสี่เหลี่ยมแล้วกันนะครับ เบี้ยวนะ สามารถนะครับ ข้อต่อไปนะครับสามารถทำอะไรได้อีก นะครับสามารถทำอะไรได้อีก สามารถนะครับ Excel หรือซอฟต์แวร์ตารางทำงานนะครับสามารถทำบัญชีรายรับรายจ่ายของเราได้ด้วยนะครับ สามารถทำบัญชีรายรับรายจ่ายด้วยนะครับแล้วก็เขียนตอบลงไปได้เลยนะครับ ทำบัญชีนะครับ ทำบัญชีนะครับตอบไปได้เหมือนกันนะครับ ทำบัญชี รายรับ นะครับรายรับ นะ แล้วก็ รายจ่ายนะครับรายจ่าย นะครับ โปรแกรมซอฟต์แวร์ตารางทำงานสามารถทำบัญชีรายรับรายจ่ายได้นะครับ แล้วก็เขียนนะครับแผนภาพความคิดของเราให้สมบูรณ์นะครับเขียนลูกศรไปนะครับเขียนลูกศรไป นะครับชี้ไปยังประโยชน์ย่อยนะครับ ประโยชน์ย่อยของซอฟต์แวร์ตารางทำงานนะครับ เรียบร้อยนะครับขออีกสักหนึ่งข้อแล้วกันหนึ่งข้อนะครับ หนึ่งข้อนะครับ สามารถทำอะไรได้อีกนะครับ โปรแกรมซอฟต์แวร์ตารางทำงานนะครับสามารถนะครับ เขียนเป็นรูป เขียน mind map ไว้ก่อนนะครับเขียน mind map ไว้ก่อน สามารถนะครับ สามารถทำโปรแกรมตัดเกรดให้นักเรียนได้ด้วยนะครับตัดเกรดให้นักเรียนได้ด้วยนะครับคำนวณนะครับคำนวณเกรดตั้งแต่คะแนนตั้งแต่0ถึง49นะครับจะได้เกรดอะไรนะครับ50ถึง55ได้เกรดอะไร55ถึง60ได้เกรดอะไรนะครับสามารถทำโปรแกรมนะครับเป็นโปรแกรมคำนวณเกรดได้ด้วยนะครับเราก็ตอบได้เลยนะ สามารถนะครับสร้างโปรแกรม สร้างโปรแกรมนะครับสร้างโปรแกรม สร้างโปรแกรมนะครับ สร้างโปรแกรม คำนวณเกรด นะครับคำนวณเกรด สามารถทำได้ด้วยนะครับสามารถทำโปรแกรมคำนวณเกรดเราได้ด้วยนะครับโอเคนะครับ ให้สมบูรณ์นะครับเราก็เขียนมาแบบของเรานะครับ เป็นแบบนี้มาก็ได้นะครับ ครับ อันนี้คือประโยชน์นะครับ ประโยชน์คร่าวๆนะประโยชน์ 5 ข้อนะครับของโปรแกรมซอฟต์แวร์ตารางทำงานนะครับหรือเด็กๆมีประโยชน์อื่นไปสามารถไปค้นหาข้อมูลในเน็ตได้นะครับว่าประโยชน์ของซอฟต์แวร์ตารางทำงานเนี่ยทำอะไรได้บ้างเราก็สามารถเขียนเพิ่มเติมไปจากนี้ได้เหมือนกันนะครับ นะครับ ถ้าเด็กมีเพิ่มเติมจากนี้สามารถเอามาตอบได้เลยนะครับแล้วก็ตกแต่งให้สวยงามระบายสีให้สวยงามได้เลยนะครับ ขอบคุณเด็กๆวันนี้นะครับที่เข้ามาติดตามนะครับเข้ามารับชมคลิปในวันนี้นะครับ ฝากกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับเพื่อติดตามแบบฝึกหัดนะครับหรือว่าความรู้นะครับรายละเอียดคำอธิบายแบบฝึกหัดในคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ